ฮัลโหล เฮ้ สวัสดีครับทุกคน วันนี้เรามีของเล่นใหม่มารีวิวให้ทุกคนได้ดูอีกแล้วนะครับ นี่เลย โอ้ my god elephant นี่คือช้างน้อย โอ้โห เจ้าช้าง นี่นะครับ elephant ช้างน่ารักนะครับ มันจะมีสองสีด้วยกันนะครับ สีเหลืองกับสีชมพูนี่เลยมีทั้งหมด เขียวเหลืองแล้วก็ชมพู แต่ของเรานี่แต่แทนนี่เป็นสีชมพู เอ้ยเป็นสีเหลือง นี่เดี๋ยวมาดูกันเลยทุกคน โอ้ my god นี่เลย ว้าว เจ้าช้างเล่นกายกรรม โอ้ นี่เลย ว้าว อ้าว ไปเลย นี่เรามีเจ้าหนูมาด้วย เอ้ย ออกไปทางนู้น เอ้ยโว้เย่ วู้ฮู้ หมุนแล้วก็หมุนแล้วก็หมุนนะครับ เอ๊ะจะไม่หมุนมาทางนี้อย่างเดียวเลย ขยับไปนี่ขยับไปขยับไป โอเค เริ่มเลย นี่ทุกคน ดูเจ้าช้างดิ ช้างไม่ยอมวิ่ง เข้าป่าไปนู่นแล้ว นี่มีเจ้าหญิง เอาเจ้าหญิงมาด้วยละ สามตัวเลย นี่ Lady Go โอ้ นี่ โอเค ทุกคนวันนี้ลากันไปก่อน เจอกันใหม่วันหน้านะครับ